มาริโอหวังเก็บตัวกิเลนวัลเลย์ช่วยนักเตะโฟกัสฟุตบอล รับยังต้องปรับปรุงทั้งเกมรับและรุก หลังจากที่พลพรรคกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด เปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อมด้วยการยกพลไปเก็บตัวที่แคมป์กิเลนวัลเลย์จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนที่ช่วงเย็นของวันเดียวกัน โค้ชโอ มาริโอ ยูรอฟสกี้ เฮดโค้ชใหญ่ของทีมจะนำนักเตะลงฝึกซ้อมทันที ล่าสุด มาริโอ ยูรอฟสกี้ กุนซือใหญ่ของทัพกิเลนผยอง เปิดเผยหลังการฝึกซ้อมที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เป็นครั้งแรกผ่านล่ามส่วนตัวว่า แฮปปี้มากๆ เพราะการที่เราได้มาที่นี่ทำให้เราโฟกัสกับฟุตบอลอย่างเต็มที่ มันเป็นในเรื่องของการได้อยู่ร่วมกัน ในเรื่องของสภาพอากาศที่นี่ด้วย แล้วก็อุปกรณ์หรือสถานที่ฝึกซ้อมที่นี่มันครบครัน ดังนั้นเรามาทำงานหนักเพื่อที่จะเตรียมตัว การไปเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอาจจะเป็นเกมเยือนที่ยากที่สุดในซีซั่นนี้ แต่เรามาที่นี่เพื่อที่จะโฟกัสกับระบบแท็คติกของการฝึกซ้อม เพื่อที่จะไปทำผลงานในเกมกับสิงห์เชียงรายให้ดีที่สุด ผมคิดว่าเรามีระยะเวลาในการเตรียมตัวนักเตะในการที่จะไปเยือนเชียงราย มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมยังไม่แฮปปี้และยังต้องพัฒนาต่อไปในเรื่องของการเล่น ทั้งเกมรุกและเกมรับมันยากอยู่แล้ว เพราะเป็นเกมเยือนด้วย และแทบจะทุกทีมในไทยลีกตอนนี้ที่เป็นทีมค่อนข้างใหญ่แทบทั้งหมด ดังนั้นจากสิ่งที่ผ่านมาและการทำงานของเราที่ผ่านมาเราคาดหวังในการมาทำงานหนักกันที่นี่ เป้าหมายของเราแน่นอนในการมาฝึกซ้อมที่นี่เพื่อที่จะทำงานหนักเพื่อที่จะไปชนะในเกมกับเชียงรายดังนั้นตอนนี้ผมไม่ได้เป็นห่วงเรื่องบรรยากาศของทีม เพราะบรรยากาศของทีมตอนนี้ดีมาก แต่ที่เราต้องห่วงคือการทำงานหนักของเรา แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงและพัฒนา ซึ่งหากเราแก้ไขตรงนี้ได้ในแมตช์กับเชียงราย คิดว่าเราจะทำผลงานได้ดีแน่นอน สำหรับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ที่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง มี สิบหก แต้ม จาก สิบ นัด มีคิวทำศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ โดยบุกไปเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด รองจ่าฝูงที่มี ยี่สิบสาม แต้มจาก สิบสาม นัด ในวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสาม ที่สนามสิงห์สเตเดียม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที